ขอบคุณอะไรครับ จับน้ำครับจับน้ำนะครับ หัวหน้า ตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามนะครับตรงข้ามสวนน้ำนาวานานาวาหัวหินนะฮะ วานาวานานาวาหัวหินนะครับ มันตรงข้ามนะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามฮอลิเดย์อิน แถววานานาวาหัวหินนะฮะ บรรยากาศยามใกล้ๆเที่ยงนะครับใกล้ๆเที่ยง คณะศรัทธาแน่นนะครับ แน่นเต็มยาวสุดลูกหูลูกตาเลยฮะ ยกไว้นะครับยกไว้ครับ เอาหมาออกก่อนครับ
ครับ สาธุครับ
อันนี้คือ
น้ำด้วยน้ำด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
ผลไม้
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ยกน้ำขึ้นครับ สาธุครับสาธุ
น้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะครับน้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะครับ น้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะครับเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลัง เดี๋ยวน้ำดื่มหกล้อสีแดงข้างหลังมาเอานะครับ
บรรยากาศสดๆตอนนี้นะฮะตอนนี้นะครับ
น้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะครับ
ก่อนจะเข้าในเมืองหัวหินนะครับตอนนี้เราอยู่กันหน้าว่านานาวานะฮะ ฝั่งตรงข้ามครับ สาธุครับสาธุ
พี่ไก่พี่ไก่
น้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะ
คนไทยยังพูดไม่รู้เรื่องขนาดนี้ แล้วเข้าหัวหินแล้วเข้าเมืองฝรั่ง
เดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะครับน้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะครับ
ไปเลยเจียบมาข้างหน้านู้นเลย
พี่เขาถวายช่วยเลยพี่
สาธุสาธุ
ครับขอบคุณครับผม ด้วยนะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่ ใส่รถก่อนเนาะ แม่ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ วางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับมารับแล้ววางได้เลยนะครับ
น้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะน้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อสีแดงข้างหลังนะ
เอาให้ฟังที่ไหน
ไม่บอก
มันเลยมันเลยสะพานลอยมาแล้วนะ
เลยเลยต้องเลยสะพานลอยถึงมีที่พัก
ขอบคุณก่อนนะครับ
พี่ไก่อยากเล่นน้ำ
ตอนนี้ผมอยากได้รถอาสาสักคันหรือรถพยาบาลคันที่ต่อท้ายเปิดข้างเพื่อจะเก็บของแห้งช่วยได้ไหมครับ
ได้ครับ หมายถึงว่าของในรถนี้เต็มถูกไหม
อ่าจะได้บางส่วนจะได้เอาทยอยขึ้นรถ
ได้ครับก็ใส่ใส่รถด้านข้างได้เลยพี่
ฝากประสานหน่อยเดี๋ยวผมไปประสานให้ว่าผมเป็น แม่บางส่วนอ่ะอุ้ยโทษบางส่วนเอาขึ้นคันนู้นเลย
บอกเลยค่ะไปบอกอาสาได้เลย
น้ำดื่มนายกแต่ของล้อสีแดงข้างหลังนะครับน้ำดื่มนะ
ฮะ
เขาไม่เก็บให้อ่ะมีแต่แม่ต้องไปเป็นคนเก็บแม่วิ่งตายแล้วไม่ใช่อาสา
เอ้าแม่ขาวจะตายเหรอ เอ้าต้องไปหาหมอลำซิ่งอยู่ดิ
บวชด้วย
ต้องไปหาหมอลำซิ่งเลยนะ
ถ้าไม่บวชจะน่าดู
น้ำดื่มนายกแต่ของล้อสีแดงข้างหลังนะครับ
ฮะ แม่ แม่ไปอยู่คันนู้นเลย แม่ไปอยู่คันนู้นเลยโอ้โห
ไอ้น้ำแข็งไอ้ไก่น้ำแข็งไอ้ไก่มา
โอ้โหพื้นผมก็บรรลัยดิเนี่ย
น้ำดื่มนายกแต่ของล้อสีแดงข้างหลังนะน้ำดื่มนะ
ใส่ลงล้อทำไมล่ะคะน้ำอยู่ในนั้นน้ำแข็งอยู่ในนั้นด้วย
พื้นเต็มเลยแฉะ
เดี๋ยวมีรถหลังมารับครับผม
น้ำดื่มเดี๋ยวยกแต่ของล้อหลังนะน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มเดี๋ยวยกแต่ของล้อข้างหลังนะครับน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มเดี๋ยวยกแต่ของล้อสีแดงข้างหลังนะครับน้ำดื่มนะครับ
น้ำข้าวคนท้องคนท้องครับ สองแปดค่ะ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะครับสาธุครับ
น้ำน้ำดื่มเดี๋ยวยกใส่หกล้อ
ตรงข้ามนะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามวานานาวาหัวหินนะครับ
ออกขวาแล้วมอไซค์
สาธุบุญกับทุกทุกท่านนะครับสาธุบุญนะฮะ ขออนุญาตปิดเบรกไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสาธุบุญครับ